กำลังจะทำบ้านแต่ว่าความรู้เรื่องพื้นไม้เป็นศูนย์ทุกวันนี้คือมีให้เลือกเยอะมาก ถ้ามี reference ในใจหรือว่ายังเลือกไม่ถูกนะคะ วันนี้บ้านเขาเราอยากได้จะพามาชมโชว์รูมพื้นไม้ COLOSIO และพูดคุยค่ะตอบกับ CEO แบบถามปุ๊บตอบปั๊บสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นแนะนำตัวแล้วก็บริษัทสักนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับ ก็ผมชื่อไปนะครับบริษัทอารีเทรดดิ้ง 2005 จำกัดจำหน่ายสินค้าไม้พื้นและให้บริการครบวงจรสำหรับสินค้าไม้พื้นภายใต้แบรนด์ COLOSIO ครับผมเกือบทุกประเภทของพื้นไม้ครับนี่ก็เป็นพื้น engineer ครับ3 layer
ตัวนี้ก็เป็น engineer เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้อเด่นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวผิวสัมผัสที่เป็นไม้จริงนะครับผมแล้วก็เรื่องเอกลักษณ์ในส่วนของเสี้ยนไม้แต่ละแผ่นซึ่งจะไม่เหมือนกัน และสามารถย้อมสีทำสีได้เยอะลูกค้าเนี่ยสามารถหยิบตัวอย่างเฟอร์นิเจอร์เข้ามาหาเราสามารถ matching สีให้ลูกค้าได้เลยครับ
ไฮบริดใช่ไหมคะที่เห็น
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นตัว Hybrid MGO ครับ ตัวสินค้าที่เป็นนวัตกรรมของทาง COLOSIO ซึ่งโครงสร้างเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยแมกนีเซียมออกไซด์ซึ่งเป็นแร่ธาตุธรรมชาติ แล้วตัวผิวหน้าเขาเนี่ยพิมพ์ลายเพื่อให้เกิด texture ที่เหมือนกับไม้จริง
เป็นนวัตกรรมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ตัวนี้จะค่อนข้างทนครับ ก็คือสามารถทนน้ำทนไฟมองหาสินค้าที่ราคาที่เรียกว่าเอื้อมถึงได้ ผมก็จะแนะนำเป็นสินค้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นกระเบื้องยาง SPC ครับผมสินค้าที่แพร่หลายมากในปัจจุบัน เพราะว่าในเรื่องของราคาถูกแล้วก็เรียกว่าเข้าถึงง่าย จริงๆตัว SPC นะครับก็จะมีตั้งแต่ลายไม้ แล้วก็จะมีตัวก้างปลาอีกตัวหนึ่งที่ฮิตเหมือนกันก็จะเป็นตัวลายกระเบื้องครับลายหินอ่อน
ซึ่งภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ใครเข้ามาที่โชว์รูมและมัดจำการติดตั้งพื้นไม้กับทาง COLOSIO เขาเข้าสำรวจพื้นที่หน้างานให้ฟรี พร้อมลุ้นรับส่วนลดเมื่อติดตั้งพื้น Hybrid MGO สูงสุดถึง 10%และยังได้แก้วเก็บความเย็นแบบนี้กลับบ้านด้วย ใครสนใจแวะเข้ามาดูกันได้เลย